ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สถานีบริการน้ำมันพีที
ตื่นได้แล้วครับ
อืมอ๋อ แม่สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Carlover Review นะครับ แม่วันนี้ครับสบายจริงๆเลยครับ ดูครับห้องโดยสารกว้างขวาง นี่พื้นที่ตอนหลังนะเนี่ย ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถนะครับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ ห้าแปดศูนย์ อี นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นตัวใหม่นะครับที่ทางอ่า Mercedes-Benz ออกมาจำหน่ายนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่า นำอากาศยานจากเครื่องบินนะครับ ลงมาอยู่บนรถยนต์นะครับโอ้โหที่นั่งนั่งสบายมาก สามารถเหยียดขายาวๆได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้โดยสารตอนหน้านี้เรา จะเหมือน ที่นอนเลยที่นอนที่หนึ่งครับ อยู่บนรถยนต์ มีเบาะนวด มีอุ่นหลังอุ่น โอ้โห แบบว่าครบครันนะครับสำหรับท่านไหนที่แบบว่า เป็นผู้บริหารเนี่ยครับ มีครบหมดนะครับ อ่าที่นั่งสามารถปรับตำแหน่งจุดต่างๆได้เอง โอ้โห สบายสบายจริงๆนะครับ ก็ อันนี้ครับเราไปด้วยความสะดวกสบายนะครับ แต่ ข้างหน้าเรา โอ้โห มีทั้งความแรง มีทั้งพลังงานแห่งอนาคต รอเราอยู่ข้างหน้า ต้องบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid ที่เป็นเจเนอเรชันที่ สี่ แล้ว โอ้โหหนึ่งชาร์จนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แต่ อีกหนึ่งอย่างนะครับ Gen สี่ สามารถ ชาร์จด้วยตู้ ดี ซี ได้ด้วย ไม่ต้องไปนั่งรอนานแล้วนะครับ ก็ชาร์จแป๊บเดียวก็สามารถออกมาวิ่งต่อได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของ เอส ห้าแปดศูนย์ อี นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ สามพัน ซีซี นะครับ หก สูบ Twin Turbo นะครับ พอมาผสมผสานรวมกันแล้วนะครับ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ รวมกัน โห อันนี้มหาศาลจริงๆครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอ้โห ต้องบอกว่า เหยียบนี่แบบวืดวืดหลังติดเบาะตลอดเวลา พอเขาเคลมไว้นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์ถึงร้อยครับ ง่ายๆเลย ห้า วินาที โอ้โห นี่ซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าเนี่ยครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เราจะพาไปพบกับตัว อี คิว เอส นะครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันแรกของ Mercedes-Benz มันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวครับ ตอนนี้ครับ ระยะทางยังเหลืออีกพอสมควร ผมขอสบายๆก่อนครับ ไปแล้ว ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับไฮไลท์ของกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็คือเจ้า อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus เอ เอ็ม จี Premium อ่าต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นหนึ่ง ในรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลที่สุด ต้องบอกว่าในโลกเลยนะครับ ที่เขาเคลมไว้คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ต้อง แล้วแต่แล้วแต่คนขับด้วยนะครับ เพราะจะมี เอ ไอ คอยประมวลผลในรูปลักษณ์ลักษณะลักษณะนิสัยของการขับของผู้คนนั้นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในภายนอกในจุดเด่นๆก่อนดีกว่า ว่าเจ้า อี คิว เอส เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก่อนอันดับแรกนะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ ชื่อของเขาครับก็คือ Black Planet นะครับ Mercedes-Benz Pattern กระจังหน้าก็คือจะดำเมี่ยมเลยครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Mercedes-Benz เองนะครับ ก็คือเป็นเปรียบเหมือนดวงดาว รวมถึง โลโก้ที่ใหญ่โตจริงๆนะครับ ก็คืออันเนี้ย ตัวโครเมียมข้างในนี้ก็จะฝังอยู่ในกระจังหน้านะครับ แต่ข้างหน้าข้างนอกอันนี้ก็เป็นโครเมียมปกตินะครับ แล้วก็มี กล้องหน้าต้องบอกเลยว่ากล้องหน้านี่ชัดมากชัดมากจริงๆไอ้สิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ นี่ตัวไฟ ต้องบอกว่าไฟตัวนี้นะครับของ อี คิว เอส เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นไฟที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้วนะครับ ก็คือเป็นไฟที่ลักษณะเป็นเรียกนะครับว่า Digital Light แอล อี ดี นะครับ แสงที่ออกมารวมกันสองฝั่งก็คือประมาณ สอง ล้านกว่าพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าโอ้โห เม็ดสีนี่แบบต้องละเอียดมาก ก็ต่อหนึ่งข้างก็อยู่ล้านกว่าพิกเซลครับ เหมือนจอโปรเจคเตอร์แล้วกัน สามารถยิงออกไปเป็นภาพได้ทำงานควบคู่กับ จี พี เอส นะครับถ้าอยู่ที่ถนนมืดไม่มีเส้นไม่มีทาง เราไม่รู้เลี้ยวไปทางไหน สามารถยิงไฟออกไปแล้วบอกลูกศรเราได้ว่าเราต้องเลี้ยวไปทางไหนนะครับ ต่อจากไฟหน้าครับก็คือเป็นรูปทรงในการออกแบบนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบที่ในลักษณะที่แบบไร้รอยต่อ นะครับ เส้นสายจริงๆก็เป็นเส้นสายทอดเดียวเลย ถ้าดูจริงๆนะครับ ก็ลากนี่ครับ ไล่ไปเลย จนถึงท้ายด้านท้ายนะครับ มันก็จะดู ความเป็นเหลี่ยมเป็นสันน้อยมากนะครับ ก็จะดูลักษณะถ้ามองผิวเผินนะครับ จะเหมือน รถมันเป็นเนื้อเดียวกันหมด ในส่วนของฝากระโปรงหน้า ไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดนะครับ ก็คือเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็จริงๆก็คือเขาเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการดูแลรักษา
ไม่จำเป็นต้องเปิดเลย มีแค่จุดเดียวครับที่เราสามารถเปิดได้ แต่เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแล้วกันว่าไอ้จุดนั้นน่ะไว้ทำอะไรอ่ะส่วนล้อนะครับ ส่วนแม็กนะครับเองเขาก็ใช้แม็กขอบขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวยางนะครับที่ใส่ให้มานะครับคือ สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใหญ่โตจริงๆนะครับ ก็ในการออกแบบหรือเทคโนโลยีต่างๆ มีการผสมผสานระหว่างของตัว S-Class เองเข้ามาด้วยนะครับ แต่พื้นฐานแพลตฟอร์มไม่ได้มาจาก S-Class ก็คือออกแบบมาโดยเฉพาะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนอื่นๆ ก็พวกเทคโนโลยีต่างๆ ก็ดึงมาจาก S-Class พอสมควรนะครับ อย่างมือเปิดเป็นการซ่อนมือเปิดแล้วก็เปิดปิดได้ง่ายนะครับ พอเราปิดนะครับล็อกอ่ะสมมติข้างในล็อกปุ๊บมันก็จะเก็บกลับเข้าไปนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนิดนึงครับในส่วนของประตูเองก็ถือว่าเขาเทียบเทียบเท่านะครับกับ S-Class แล้วไม่ได้ใส่เป็นประตูดูดมาให้ก็แหมน่าเสียดายนิดนึงนะครับในส่วนอื่นๆนะครับอ่ะมาที่ด้านท้ายเองนะครับ ก็เป็นส่วนของเอ่อระบบชาร์จนะครับนี่ระบบชาร์จของเจ้า อี คิว เอส นะครับ ก็สามารถชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ก็ตัว เอ ซี เนี่ยอยู่ สิบ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ หรือจะ ยี่สิบ กว่ากิโลวัตต์นะครับ ก็ระยะระยะเวลาการชาร์จก็จะแตกต่างกันนะครับก็อยู่ถ้าอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบ ชั่วโมง ถ้า ยี่สิบ กว่ากิโลวัตต์เนี่ยก็อยู่ประมาณ หก เจ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็น ดี ซี อ่าอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็คือ ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในการรองรับกำลังกิโลวัตต์ของตู้ ดี ซี ที่สามารถเข้ามาในตัวรถได้ก็คือ สองร้อย กิโลวัตต์นะครับ ก็คือสูงมากนะ สูงมากจริงๆ ในส่วนของไฟท้ายเองนะครับเขามีชื่อเรียกของเขานะครับ ก็คือ แอล อี ดี Ramp นะครับ ทรี ดี Helix Design นะครับ ก็คือถ้าตอนกลางคืนน่ะโอ้โห มันจะสวยงามจริงๆ มันจะเหมือนเกลียว เกลียวไส้หลอดของในตัวหลอดไฟครับ มันจะดูสวยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกันนะครับ ความสวยงามของตัวไฟท้ายนะครับโอ้ก็เป็นลักษณะแนวคล้ายๆ ห้า ประตูนะครับ แต่จริงๆในส่วนของเบนซ์เขาก็จะเรียกประมาณ shooting brake นะครับ ก็คือเปิดพร้อมกระจกหลังด้านท้ายขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนี่ต้องบอกว่าโอ้กว้างจริงๆ พับเบาะได้ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ก็สามารถใส่ของเข้าไปได้อีก ถุงก๊อฟนี่ผมบอกว่าน่าจะได้หกใบเลยนะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็พื้นที่ข้างหลังเมื่อกี้ก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แต่เนี้ยที่บอกว่าฝากระโปรงหน้าเปิดไม่ได้ แต่มีที่จุดที่เปิดได้ก็คือตัวนี้ตัวเดียว อ่ะงงไหมครับ ไว้ทำอะไรในการดูแลรักษาของเราเองนะครับ โดยที่ไม่ได้เข้าศูนย์บริการนะครับ ก็ไว้เติมน้ำที่ฉีดกระจกเท่านั้น แค่นั้นเองจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันบ้างดีกว่าว่า ประหยัดมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งภายในมีอะไรที่น่าสนใจต้องบอกว่าพอเข้าไปข้างในนะครับ เราก็ตกใจเลย โอ้โห จอนี่รวมๆกันแล้วนี่ ห้าสิบหก นิ้ว ไปครับ ไปดูภายในกัน แล้วก็เดี๋ยวไปทดลองขับกันด้วยครับไป ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในของ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus แล้ว แต่ผมไงผมขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับนะ เพื่อการหายใจด้วยสะดวก ผมพูดถึงเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าของเขานะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด นะครับ กิโลวัตต์นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็น แบตเตอรี่ไฟฟ้าต้องบอกว่าลูกใหญ่ ต้องใหญ่ที่สุดแล้วแหละในประมวลประประมวลรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ที่มีจำหน่ายอยู่ในโลกนะครับ แล้วก็เขาก็สามารถทำระยะทางได้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเองเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับด้านหลังล้อหลังนะครับ แล้วก็เรียกแรงม้ามาได้ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงบิดเองนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ ก็ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้นับส่วนน้ำหนักคืออยู่ประมาณ สองจุดห้า ตันนะครับ อ่ะ ที่ผมบอกเข้ามาเนี่ย จอเนี่ยขนาด ห้าสิบหก นิ้วเนี่ยไงครับ ใหญ่ไหม แต่จริงๆพอแยกเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ก็จอเรือนไมล์เองนะครับ ก็ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ในส่วนจอในระบบอ่ามัลติมีเดียเองนะครับ คือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว ผมบอกว่า โห นี่ Navigator นี่ใหญ่มากเลยครับ ก็คือมองเห็นชัดเจน แค่เหลือบตาไปมองนี่ก็โอ้โห แบบว่า ยังไงก็เห็น ไม่ใช่แบบจอเล็กๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งครับสำหรับผู้โดยสาร ด้านข้างนะครับ ก็ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ก็เบ็ดเสร็จรวมๆกันแล้วก็คือ ห้าสิบหก นิ้ว ในส่วนของจอผู้โดยสารด้านข้างนะครับ หรือ co-driver นะครับ ถ้าจะเปิดหรือจะเล่นนะครับ ก็ ถ้าเรามาคนเดียวไม่สามารถเปิดได้นะครับ ก็จะยังไงก็ไม่สามารถเปิดได้ต้องมีผู้โดยสารนั่งอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แม้คุณจะเอาของหนักๆมาทับเซ็นเซอร์ หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อให้เหมือนมีคนอยู่ก็ไม่สามารถเปิดเล่นได้นะครับ ก็จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีคนเท่านั้น เพราะ ในส่วนของ Mercedes-Benz เองนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีคือเป็นกล้องนะครับ สามารถจับคนนะครับที่มานั่งโดยสารอยู่ในรถได้นะครับ ก็เหมือนมีวัตถุมีบุคคลมานั่งอยู่ตัวจอเองก็จะสามารถ เปิดได้นะครับ ตรงในส่วนของผู้ขับขี่ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีกล้องอยู่นี้เนี่ยมีสองตัว มีเซ็นเซอร์ มีจับหน้า มีก็คือมีสองตัวคอยจับเรา คือก็อาจจะมีความลำบากนิดนึง เพราะจริงๆผมขับเนี่ย พวงมาลัยก็จริงๆต้องต่ำกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ เพราะถ้าต่ำลงเนี่ยตัวก้านพวงมาลัยเนี่ยจะไปบังกล้อง แล้วมันก็จะเตือนตลอดเวลานะครับ คือกล้องไม่สามารถ detect คนขับรถได้นะครับ ก็จะเตือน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 ตลอด
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้อยู่ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
ก็เทคโนโลยีต้องบอกว่าเยอะจริงๆ เยอะจน <laughs> ว่า ผมว่าทั้งวันก็พูดไม่หมด จริงๆนะ เพราะตั้งแต่โอ้โหระบบเครื่องเสียงเองนะครับ อันนี้เขาบอกว่าสุดยอด สามารถเลือกเสียงกลาง ทุ้มเบรดโหสามารถเลือกได้หมดเลย มีความละเอียดอ่อนมากในใส่ใจในความของผู้บริโภคอะในการฟังเสียงหรือฟังเพลงที่สุนทรีในการเดินทางนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ที่ผมเห็นนะ ช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือผมบอกว่าเยอะมาก หรือว่าจะชาร์จอะไรก็ตามแต่แต่เป็น ยู เอส บี Type C เท่านั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด แปด จุด และอีกหนึ่งอย่าง อันนี้ก็ดึงมาจาก S-Class เช่นกันนะครับ ก็คือระบบเปิดปิดของ Sunroof นะครับ ใช้ปัดเอา มันก็สะดวกหน่อย อ่ะนะครับ มันก็จะปิดให้ ถ้าเราปุ๊บ หยุด อ่า เปิด กล้องมันอาจจะ detect ตัวมือเรานิดนึงครับ ก็เปิดได้ทั้งม่านนะครับ แล้วก็เปิดตัว Sunroof เองด้วย อ่ะ ปัดอีกทีครับ ก็เป็นเปิด Sunroof อ่าเดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีต่างๆ มันมันเข้ามาอยู่ใกล้เรามากจริงๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปลองขับกันดีกว่าว่า อี คิว เอส เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในโหมดของการขับขี่นะครับของ อี คิว เอส เองนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ โหมดนะครับ ก็คือ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Individual นั่นก็คือแล้วแต่เราจะตั้งว่าเอาละในส่วนตรงนั้นเป็น Eco เป็น Comfort เป็น Sport ก็แล้วแต่เราเลือกเลย แล้วก็แต่ละโหมดนะครับ ก็จะมีเสียงสังเคราะห์มาให้ด้วยนะครับ ให้ความรู้สึก เร้าใจมากขึ้นนะครับ ยิ่งในส่วนของความเป็นสปอร์ตนะ โอ้โห แหม เสียงนี่แบบว่าอย่างกับรถแข่งเลยนะครับ อันนี้ก็ ก็ก็สร้างความตื่นเต้นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ ในส่วนของ อ่าการขับขี่ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งผมลืม อันเนี้ยน่าสนใจน่าสนใจสำหรับตัวรถคันนี้นะ เมื่อกี้ผมเพิ่งกดไปเปิดเจอนะครับ ก็คือในส่วนของ ระบบฟอกอากาศ นะครับ ก็ในตัวรถเองเนี่ยมีระบบฟอกอากาศนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้มานะครับ ซึ่งตอนนี้มีแค่หนึ่งนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คืออยู่แค่หนึ่ง แล้วก็ภายนอกรถเองนะครับ เขาก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ก็คือในรอบตัวรถเนี่ย เขาจะฟอกอากาศ เก็บ ฝุ่นเนี่ยไว้ไว้ไว้ในตัวรถเนี่ย แล้วก็เอาอากาศดีออกไป คือในรอบๆตัวรถนะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้ยทั้งหมดเลยนะ ก็คือเราขับไปเนี่ย มันก็จะดูดฟอกอากาศรอบๆตัวรถไปด้วยในตัว หรือว่าเราจอดอยู่กับที่นะครับ ก็ทำให้อากาศรอบๆตัวรถเนี่ย สะอาดนะครับ มา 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 มาต่อกันที่การขับขี่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ลองดูสปอร์ตนะ ฟังเสียงไม่รู้จะได้ยินกันเปล่า อ่า นี่คือเสียงสังเคราะห์ ก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเสียงแบบดุดันจี๊ดจ๊าดมาก แต่ก็สร้างสร้างสร้างความรู้สึกให้แบบว่าเฮ้ยมันอยู่เกียร์สปอร์ตนะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ comfort ก็จะไม่ได้ดังมากเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น eco เลยก็ แนวเงียบๆ มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับนะครับ ในส่วนของ การ recharge นะครับ อันนี้ผมบอกว่าแตกต่างจากรถไฟฟ้า หลายๆยี่ห้อแล้วกัน เพราะหลายๆยี่ห้อเขาอาจจะมีลำดับ อ่าลบหนึ่งลบสองลบสามแต่อันเนี้ยก็จะเป็นลบ D กับบวก D แล้วก็เป็น auto แค่นั้นเองนะครับ อย่างเนี้ยผมใช้เป็น auto อยู่นะครับ ก็คือ เมื่อเราขับเราถอนคันเร่ง ก็จะมีแรงเบรก มาให้นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ เพื่อช่วยในการชาร์จไฟกลับให้กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาพูดถึงในส่วนของวงเลี้ยวของรถละกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งจุดนะ ที่ผมบอกเฮ้ย เจ๋งว่ะอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือในการที่ถ้าเราวิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็มีการเลี้ยวโค้ง พอเราเลี้ยวเนี่ย ถ้าเราวิ่งอยู่เนี่ย ไม่เกินหกสิบล้อหลังนะครับ จะเลี้ยวสวนทางกับเราด้วย เพื่อให้เราเลี้ยวเข้าโค้ง หรือถอยจอดได้ง่ายนะครับ ก็คือจะเลี้ยวอยู่ประมาณ สี่จุดห้า องศานะครับ แต่ถ้าความเร็วเลย หกสิบ ขึ้นไป นะครับ ก็องศาก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับมาลองขับขี่กันต่อนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงโหมดต่างๆมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะครับ ตอนนี้เราเราก็ใช้โหมด Comfort แล้วกันนะครับ โหมดมาตรฐานนะครับ ก็ในการขับขี่ ก็ต้องบอก นิดนึงนะครับ ก็พวงมาลัยของเขามีความไวมาก คมมาก คมจริง หักแฟบไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบแล้วกัน ในส่วนตัวผมอะผมผมมักจะ ขับรถแล้วถ้าเจออย่างเงี้ยมันมีอาการเหวี่ยงเนี่ยมันผมจะมึนหัวนิดนึงก็เลยแบบเอออาจจะไม่ค่อยชอบพวงมาลัยที่มีความไวเกินนะครับแต่ ก็คือถ้าเป็นรถประเภทนี้มีความไวสูงเงี้ยก็ เขาเรียกว่าก็ให้ ความปลอดภัยที่ดีแล้วกันนะครับก็อย่างเงี้ยฟืบออกไป เพราะตัวรถเองก็ นะครับมีอัตราเร่งที่ดีนะนะครับก็พูดถึงก็ศูนย์ถึงร้อยนะครับเขาอยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้น เนี่ยครับแป๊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 บผมหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว แต่อีกนิดนึงอ๋อ มันอาจจะเสียวๆนิดนึงนะครับถ้าผมเห็นนะเพราะผมเหยียบเบรกไป เยอะพอสมควรนะครับก็เบรกเขาอาจจะลึกนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้น้ำหนักในการเบรกลึกพอสมควร นะครับก็เลยทำให้อาจจะเสียวๆนิดนึงนะครับกับถ้ามีรถข้างหน้าอยู่นะครับก็สำหรับใครที่ชอบ ความเร็วหรือชอบความสนุกสนานนะครับก็นี่นะครับแนะนำรถไฟฟ้าโหเหยียบปึ๊บปึ๊ดนะ ก็ มีหงายครับมีหงาย นะครับหลังติดเบาะครับ ทุกทุกคันเร่งถ้าเราได้ได้เหมือนเหมือนกึ่งกับคิกดาวน์นะมันก็จะปื๊ดปาดปื๊ดปาดมากนะครับแต่ก็ยังให้ก็บอกว่ายังให้ความประหยัดอยู่ ก็จริงๆก็หลักๆตอนนี้ถ้าคิดคิดคร่าวๆก่อนนะ คิดคร่าวๆก่อนก็ในอัตราเฉลี่ยของรถทั่วไปไฟฟ้าทั่วไปก็อยู่ประมาณกิโลวัตต์นี่ก็คือหนึ่งบาทหนึ่งกิโลวัตต์หนึ่งบาทครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ เป็นส่วนที่ต้องบอกว่า แหมระดับผู้บริหารขนาดนี้แล้วเป็นรถที่เทียบเท่ากับ S-Class แล้ว ระบบช่วงล่างนะครับก็จะหนี ไปไหนไม่ได้นะเพราะ S-Class ก็ใช้ถุงลมนะครับ ตัว อี คิว เอส ก็เป็นถุงลมเช่นกันนะครับก็ให้ความนุ่มนวล นะครับมากจริงๆนะก็คือเหมือน นะถ้าเป็นระบบถุงลมเนี่ยตัวถังรถจะอยู่เงี้ยแต่ล้อขยับอย่างเดียว ล้อขยับอย่างเดียวแม้จะขึ้นเนินอาจจะมีแรงกระแทกบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากนะครับก็ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายรายการนะครับว่า อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยของไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นของ Mercedes-Benz เนี่ย อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus เนี่ย จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันท้ายรายการครับไป ครับเป็นไงกันบ้างครับกับการทดลองขับครับแล้วก็รวมถึงภายนอกภายในของเจ้า อี คิว เอส นะครับ สี่ห้าศูนย์ Plus คันนี้นะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นรถแห่งอนาคตที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่อนาคตแล้วนะครับ เพราะมันคืออนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ เพราะต้องบอกเลยว่าทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็ใกล้ จะออกจำหน่ายเต็มทีแล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้นะครับยังเป็นตัวสเปคนอกอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ที่ตัวที่จำหน่ายในเมืองไทย เจ้า อี คิว เอส นะครับที่จะจำหน่ายในเมืองไทยนั้น ก็คือผลิตในเมืองไทย โอ้โห ต้องเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับ เพราะผลิตโดยช่างไทยแล้วก็ออกจัดจำหน่ายทั่วโลกนะครับ แต่เรื่องของราคายังไม่มีหลุดออกมาครับ สื่อมวลชนในเมืองไทยนะครับก็คาดการเอาไว้นะครับอยู่ที่ เจ็ด ล้านนะครับขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน แปด ล้านบาท โอ้โห แต่ก็บอกว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะ พอต้องบอกว่าตัวนี้ เทียบเคียงนะครับกับ S-Class นะครับ ก็ราคาก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกัน เพราะเจ้า เอส ห้าแปดศูนย์ อี ครับที่เรานั่งมาเมื่อเช้านะครับ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ราคาก็น่าจะไม่หนีห่างกันมากเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าจะห่างแค่ไหนนะครับ ก็รอติดตามชมกันช่วงในปีนี้แน่นอนครับ มีการออกจัดจำหน่าย ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองนี้ครับก็เป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณกิโลเมตรละบาทนะครับ ก็ทุกๆอย่างนะครับก็มีผลพวงมามี มีผลต่ออัตราสิ้นเปลืองด้วยไม่ว่าจะเป็นการจราจรนะครับพื้นผิวถนนอากาศนะครับ รวมถึงพฤติกรรมของผู้ขับขี่นะครับ ในส่วนของการขับขี่ในวันนี้สรุปโดยรวมแบบคร่าวๆนะครับ เทคโนโลยีให้มาดี นะครับ แล้วก็อัตราการขับขี่หรืออัตราเร่งต่างๆของมอเตอร์ไฟฟ้าโอ้โหทำงานได้ดีมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีจริงๆ ระยะทางที่ได้มาก็ทำได้เยอะมาก อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่นี่คือมันเป็นจริงๆของตัวรถนะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเอ่อ handling ของพวงมาลัยมันอาจจะไวเกินไป ผมก็มีอาการเหวี่ยงพอสมควร พื้นที่โดยสารตอนหลังอาจจะแคบไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะ ด้วยแบตเตอรี่เขาอาจจะลูกใหญ่นู่นนี่นั่นครับ ก็อาจจะกินพื้นที่ในส่วนของตอนหลังบ้างพอสมควรนะครับ รวมถึงหน้าจอนะครับเรือนไมล์ที่อยู่สูงเกินไปนะครับ เพราะผมปรับพวงมาลัยให้ต่ำลงไม่ได้ เพราะจะมีกล้องเซ็นเซอร์ที่คอย detect หน้าเราหรืออะไรต่างๆ ทำให้ท่าทางในการขับขี่นะครับ อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง รวมถึงอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือในส่วนของเบรกอาจจะอยู่ลึกไปหน่อย ความคุ้นชินมันอาจจะรู้สึกว่าน่าตกใจอาจต้องเหยียบลึกนะครับ ที่ จะมีการเบรกกระทันหันหรือว่า มีการชะลอเบรกครับ ก็ต้องเหยียบเข้าไปลึกพอสมควร ก็โดยรวมนะครับของเจ้า Mercedes-Benz อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นรถหรูที่น่าสนใจหนึ่งคันนะครับ ก็ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ก็คืออนาคตนะครับ มันไม่ได้อยู่ไกลแล้วนะครับ จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยแหละ เราอะครับควรปรับตัวเข้าหามันนะครับ เพื่อในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณสองผู้สนับสนุนหลักนะครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ แล้วก็บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ